อ่าเอาละนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการใช้กันเลยดีกว่านะ อ่านะครับ เดี๋ยวเราเรียกเขาจอดก่อนนะครับ อ่าเมื่อเขาจอดแล้วนะครับ เราก็ลงไปคุยกับเขาหน่อยนะ อ่านะครับแล้วก็กด E นะครับ ถามได้ อ่านะครับ ปัญหานะครับก็คือมันจะทับกันใช่ไหมครับ มาไม่ทับกันอย่างนี้นะ อ่านะครับ ปัญหาเลยนะครับ ก็คือมันจะทับกันใช่ไหมครับ เมนูมันทับกันอย่างนี้ วิธีการแก้นะครับเรากดไปที่ เรากด อี เอส ซี ออกมานะครับ แล้วกดไปที่ แอล เอส ดี เอฟ อาร์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ key เนี่ยครับ key binding key binding อะไรเนี่ยครับ อ่าเรากด enter มาครับ อ่า นะครับ ไปเจอตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนหานะครับ อ่า traffic stop นะครับ เนี่ยนะครับ traffic ไหนวะ เนี่ยครับ traffic stop ตรงนี้นะครับ ให้เรากด delete ออกมานะครับ กด clear key ก็คือกด อ่า space bar นะครับ อ่า แค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าไม่ทับไหม กด E ครับ ปั๊บ อ่า เห็นไหมครับ ไม่ทับแล้วนะครับ แล้วก็สามารถขอดูเอกสารได้นะครับ อ่า เอกสารทั้งหมดครับ จากนั้นนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ มีพวกขอลงจากรถ สอบถามนะครับ ไปไหนมาไหนได้ อ่า อีกตัวนึงนะครับ อ่า เจ้าตัว CompuLite นะครับ ให้เรากด ให้เราเข้าไปรถ ไปที่รถก่อนนะครับ ไปรับเอกสารมา แล้วก็เข้าไปที่รถ แล้วกดตัว E ค้างไว้นะครับ อ่า จะเจอนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เจอแล้วนะ ทะเบียนรถที่เราเรียกมานะครับ ก็คือข้างหน้าเราเนี่ย เขาจะเจอเจอสีอะไร การลงทะเบียนถูกต้องไหมนะครับ กับประกันภัยหมดอายุ รถถูกขโมยมาไหม ไม่นะครับ ชื่อเจ้าของนะครับ คือตรงนี้นะ ป้ายทะเบียนนะครับ ตอนนี้ก็ประกันหมดอายุนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็คือคนขับนะครับ เนี่ย คนขับนะครับ ก็สามารถ ตั้งข้อหาได้นะครับ นี่ พรบทางบกนะครับ ก็เยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูครับ เขาแปลมาให้หมดแล้วนะ เออ เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ อ่า แล้วก็สามารถตั้งข้อหาเขาได้นะครับ นี่ โอเค พร้อมไปดูวิธีการลงกันหรือยังครับผม ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมวิธีการลงกันเลยนะครับ ไป อ่า Stop The Ped ก็คือเจ้าตัวที่เอาไว้ใช้พวกขอดู ไอ ดี card พวกขอดูอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่า อ่า ผมเหมือนจะสอนลงไปแล้วนะครับ ในคลิปไอเขาเรียกว่าอะไร มอดเสริมอะนะครับ แต่ว่าตอนนั้นจะเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมจะสอนลงภาษาไทยนะครับ โอเค ก็จะเป็นพวกมอดที่นี่ครับ พวกค่าปรับ พวกตรวจสอบยาเสพติดพวกนี้นะครับ อย่างหนึ่งนะครับก็คือ CompuLite ก็คือพวก คอมพิวเตอร์นะครับ ในรถเช็คประวัติพวกอาชญากรนะครับ จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยนะครับ ทั้งสองอันนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไป อ่า นะครับ อ่า ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปโหลดเจ้าตัว Stop The Ped ภาษาอังกฤษมาก่อนนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ให้นะครับ กดดาวน์โหลดไปครับ อ่า นะครับ เมื่อเรา เมื่อเราโหลด อ่า เจ้าตัว Stop The Ped ภาษาอังกฤษเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเจ้าตัวมาที่ช่องของ LSPDFR Thailand นะครับ เขาได้แจกภาษาไทยไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ข้างล่างนะครับ ให้ท่านผู้ชมลองไปกดดาวน์โหลดได้นะ อ่า นี่ครับ ภาษาไทย ให้เรากดลิงก์ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับ Stop The Ped ภาษาไทยนะครับ กดเข้าไป แล้วกดดาวน์โหลดนะครับ อ่า แล้วก็ให้ให้โหลดตรงนี้ไปด้วยนะครับ ฟอนต์ไทยตรงนี้นะ กดดาวน์โหลดเลยครับ กดดาวน์โหลดนะครับ อ่านะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์ สาม ตัวนี้มานะครับ สาม ตัวนี้นะ ให้เราแตกไฟล์ทั้งหมดนะครับ โอเคงั้นจากนั้นให้เราเปิดไฟล์เกมขึ้นมานะไฟล์เกม จี ที เอ V ขึ้นมา อ่า นะครับ แล้วก็ให้เราลากอันแรกนะครับ กดเข้าไปที่ Stop The Ped ก่อนนะครับ โอเคครับ กดเข้าไปนะครับ อ่า จากนั้นนะครับให้เราลากเจ้าตัว plugin นะครับ เข้ามานะ ลากเจ้าตัว plugin เข้ามาปั๊บ อ่า ของท่านผู้ชมจะไม่ถามอย่างนี้นะครับ ผมลงไปแล้วนะครับ ผมไม่ขอทับนะ อ่าเดี๋ยวผมลงใหม่ให้ดูก็ได้อ่ะทับเลยก็ได้ อ่า นะครับ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ Stop The Ped ภาษาไทยตรงนี้นะ กดมา Open ครับ จากนั้นครับให้เรากดเข้าไปที่ plugin นะครับ ในไฟล์เกมนะครับ กดไปที่ plugin LSPDFR ไปที่ Stop The Ped นะครับ จากนั้นนะครับให้เราลากไฟล์พวกนี้นะครับลงมา ลากไฟล์ในอ่า Stop The Ped ภาษาไทยนะครับ ลงมา ลงมาในไฟล์เกมนะครับ อ่า มันจะ อ่า มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากด replace ไปครับ อ่า นะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ไฟล์นี้นะครับ อ่า กดเข้ามาก่อนนะ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปเปิด OpenIV ขึ้นมา อ่า นะครับ ให้ให้เรากด edit mode ตรงนี้นะครับ กด yes แล้วจากนั้นนะให้เรากดไปที่ mod นะครับ อ่า update นะครับ update dot rpf เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ ไปที่ data แล้วไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ อันที่สองนี้นะครับ ไป แล้วให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ scale from platform pc rpf ตรงนี้นะครับ กดไป อ่าแล้วจากนั้นนะครับให้เราลากเจ้าตัวฟอนต์ไทยของเราเนี่ยนะครับลงมาเลยนะลากลงมาเลยนะครับอ่าถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการลง Stop to the Ped นะ ต่อมานะครับให้เราไปโหลดเจ้าตัว CompuLite นะครับอ่า mod check ประวัติอาชญากรนะครับให้เรากดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ จากนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องนี้ไว้ให้นะครับ LSPDFR Thai นะครับเขาได้แจก CompuLite ภาษาไทยไว้นะครับอ่ากดไปที่ CompuLite ภาษาไทยเนี่ยเขาทิ้งลิงก์ไว้ให้นะกดเข้าไป แล้วให้เรากดดาวน์โหลดมานะครับ ดาวน์โหลด this file มาดาวน์โหลดเลยครับอ่านะครับเมื่อเราได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ให้เราเปิดเจ้าตัวไฟล์เกมของเราขึ้นมานะครับอ่านะครับเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะได้ สอง ไฟล์นี้นะครับอ่าจะเป็น CompuLite แบบภาษาอังกฤษกับ CompuLite แบบภาษาไทยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขออธิบายก่อนนะครับเจ้าตัวที่เขาแจกไว้เนี่ยมันเป็น CompuLite แบบสำเร็จรูปแล้วนะครับ ก็คือเป็นของแบบของไทยแล้วนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันเนี่ยยังเป็น หนึ่งจุดสอง อยู่นะครับ ก็คือเราจะเอาแค่ภาษาไทยของเขานะครับ แต่ว่าเราจะไม่เอาเอ่อเจ้าตัว CompuLite นะเราจะเอาตัวล่าสุดแทนนะเออไม่งงนะครับเออคือพูดง่ายๆคือเราจะเอาคำแปลของเขานะครับอ่าจากนั้นนะครับให้เราลงให้เรากดไปที่ CompuLite ภาษาภาษาอังกฤษก่อนนะครับเนี่ย หนึ่งจุดห้าจุดสองเจ็ด เนี่ยเราไปครับ Open มา แล้วให้เรากดไปที่ CompuLite ครับ แล้วให้เราลากเจ้าตัว plugin ตรงนี้นะครับลงมา กด replace the file ครับ โอเคนะครับ ก็จากนั้นนะครับก็ให้เรากดไปที่ไฟล์เกมนะครับ กดไปที่ plugin ไปที่ LSPDFR กดไปที่ CompuLite นะครับ อ่า จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ CompuLite ภาษาไทยของเรานะครับ กด Open ครับ อ่าหนึ่งสองครับเข้าไปครับ plugin ครับ LSPDFR ครับ CompuLite ครับ นี่นะครับ เราจะเอาตรงตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยคลุมดำตรงนี้มานะครับ แล้วก็ลากลงมาเลยนะ เออ โอเคนะครับ ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นในการลงเจ้าตัว CompuLite แล้วนะครับภาษาไทยด้วยที่ผมขออธิบายใหม่นะครับก็คือทั้งสองอันเนี่ยนะครับที่เขาแจกมาเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวฟอนต์ภาษาไทยนะครับแต่ว่าเราเอามาใช้เลยไม่ได้นะครับเราต้องเปลี่ยนมาลงตัวล่าสุดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาภาษาไทยที่เขาแปลไว้เนี่ยมาใส่อีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมเข้าใจไหม <laughs> ก็คือเอาภาษาไทยที่เขาแปลไว้เนี่ยนะครับมาใส่ในตัวล่าสุดแทนนะครับเพราะว่าตัวในตัวที่เขาใส่ไว้ตอนแรกเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจนะครับขอขอบคุณนะครับช่องสองช่องนะครับก็คือช่องอ่า LSPDFR Thai นะครับกับ LSPDFR Thailand นะครับที่ได้แจกไว้ให้เล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สองช่องนี้ไว้ให้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ